ว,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 วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ,บอมเดี๋ยวเราจะมาสร้างคอนเทนต์กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กันในช่วงของ EP ที่หนึ่งครับ นี่พอปาร์ตี้ครับผมงานเพลงจากดีเจจุดที่เป็นแอปจิตแก๊งหมดแก้วนะครับยังไงคอนเทนต์ผมไว้ง่ายเลยนะครับดีเจอ็อกเจ้าเก่าเนี่ยจะโปรโมทโฆษณากับทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์ใต้ลิงก์นี้นะครับผม อยากฝากร้านอยากฝากขายอะไรเอ็มหรืออยากฝากอะไรทั่วไทยเนี่ยไม่ตกันไปได้เลยนะครับผมกับทุกท่านนะครับเราจะไปอ่านกันในรีวิวที่2นะครับรีวิวสองได้พบกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมอ่าเมื่าอย่าลืมครับกดฝากซับสไครต์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ นี่คืออีพหนึ่งนะครับผมอเอาฝากไปด้วยครับอยากจะไม่อะไรอยากฝากบอกรักใครอยากแซวอะไรอยากฝากความในใจอยากฝากล้านนะครับผมฝากขายได้ลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับอีีที่2ผมจะอ่านของม